สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำหัวแร้งดูดตะกั่วเป็นของยี่ห้อ YIHUA ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 929D-V นะครับ โดยหัวแร้งดูดตะกั่วตัวนี้นะครับ ก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ 30 วัตต์ ก็จะเป็นเหมือนหัวแร้งแช่ ก็พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บก็จะแช่อยู่ที่ 30 วัตต์ ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ในชุดก็จะมีตัวหัวเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเล็ก ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัวใหญ่ ก็จะเป็นหัวตัวนี้นะครับ หัวของตัวหัวแร้งตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ ก็จะมีให้ 2 หัว แล้วก็จะมีตัวลวดสำหรับแหย่ตัวหัวนะครับ เอาไว้แหย่เวลาหัวตันก็จะแหย่เข้าไปแบบนี้ นี่ผมก็จะประกอบกลับเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าตัวหัวแร้งตัวนี้จะดูดได้ดีแค่ไหนนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็นตัวโมดูล RF433 แบบ 2 ช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กตัวหัวแร้งดูดตะกั่วตัวนี้ก่อน เวลาเราเสียบปลั๊กก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที ตัวหัวแร้งเนี่ยจะร้อนเต็มที่ แล้วเราจะสามารถดูดตะกั่วได้ง่ายนะครับ หลังจากที่เราทำการเสียบปลั๊กตัวหัวแร้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตัวหัวแร้งดูดตะกั่วตัวนี้ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ ตัวไฟสีแดงเนี่ยจะติดตลอดเวลา คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการถอดอุปกรณ์บนบอร์ดตัวนี้กันนะครับ โดยผมจะเลือกถอดอุปกรณ์ที่ถอดยากๆนะครับ ก็จะมีตัวรีเลย์ที่ถอดยากเพราะว่ามีขา 5 ขานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรากดตัวหัวแร้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระบอกอยู่ให้เรากดเข้าไป นะครับ จากนั้นนะครับให้เราจิ้มไปที่อุปกรณ์ที่เราต้องการถอดเดี๋ยวผมจะต้องการถอดตัวนี้ผมก็ จะจิ้มลงไป แล้วก็รอให้ร้อนสักพักแล้วกดดูดนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ ตะกั่วที่ขาไม่มีเลย ครับ จากนั้นให้เราทำการกดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จี้ไปยังจุดที่เราต้องการจะดูด แล้วกดดูดนะครับ มี2จุดแล้ว นี่จุดที่3ต่อไปเป็นจุดที่4นะครับ ก็จุดที่5ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดไปแล้ว 5 จุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวรีเลย์จะสามารถถอดออกได้หรือเปล่า นะครับ ก็เป็นรีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีตัวเศษของตะกั่วติดบ้างนะครับ ให้เราค่อยๆขยับตัวอุปกรณ์ แต่ถ้าเราขยับไม่ออกแบบนี้นะครับ ให้เราใช้ไขควงนะครับ ค่อยๆกดตัวจุดที่เราบักกีนะครับ ดูว่าจุดไหนที่มันยังติดอยู่ ก็จะมีจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ที่ตะกั่วยังติดอยู่ ผมก็จะทำการ แซะตะกั่วที่บอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราค่อยๆงัดรีเลย์ออกมานะครับ ค่อยๆแซะรีเลย์ออก แค่นี้ตัวรีเลย์ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะถอดยากนะครับ เพราะว่าตัวนี้บอร์ดปริ้นเนี่ยเป็นปริ้นแบบ2ชั้นนะครับ ก็จะมีทั้งแผ่นปริ้นด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งปริ้นด้านล่างนะครับ ปริ้นแบบนี้จะถอดยาก แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้ถอดนะครับ ก็จะถอดได้ง่าย ต่อไปนะครับ ผมจะทดลองถอดตัวเก็บประจุอีก2ตัวตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดตัวหัวแร้งบัดกรีตรงนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ตัวอุปกรณ์ แล้วก็รอสักพักให้ร้อนแล้วกดดูด อีกอันนึงก็เหมือนกัน จิ้มไปที่ตัวอุปกรณ์นะครับ รอให้ร้อนแล้วก็ดูด ตัวนี้ก็ทำการดูดเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่ผมถอดเป็นตัวเก็บประจุตัวนี้ ผมจะดึงตัวเก็บประจุออก เห็นไหมครับ ว่าวิธีการถอดเนี่ยค่อนข้างง่ายถ้าใช้ตัวนี้ ผมจะถอดตัวเก็บประจุอีกตัวนะครับ ตัวเก็บประจุก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ คราวนี้การเลือกใช้หัวนะครับ หัวเนี่ยที่ให้มาเนี่ยก็จะมี2ชุดด้วยกัน เป็นหัวรูเล็กแล้วก็รูใหญ่ หัวตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นหัวรูเล็กนะครับ ก็จะ ถอดอุปกรณ์จำพวกขาเล็กๆ พวกตัวเก็บประจุ รีเลย์ แต่ถ้าเกิดเป็นขาใหญ่ๆเนี่ย พวก terminal ตรงนี้ก็ใช้หัวใหญ่ในการดูด เพราะว่าตัวขาอุปกรณ์เนี่ยต้องเข้าไปในหัวดูดนะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กไฟจะไม่ติด คราวนี้ในส่วนของการทำความสะอาดนะครับ ตัวหัวแร้งตัวนี้พอดูดตะกั่วจากตัวนี้เข้าไปนะครับ ตะกั่วเนี่ยก็จะถูกเก็บอยู่ที่กระบอกตัวนี้ วิธีทำความสะอาดนะครับ ให้เรายกกระบอกตัวนี้ขึ้นนะครับ โดยดึงขึ้นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ให้เราดึงออกมาทางนี้นะครับ ผมจะดึงออกมา ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกเก็บตะกั่ว แล้วก็ให้เราดึงตรงนี้นะครับ ออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามีตัวตะกั่วนะครับ จะติดอยู่บริเวณกระบอกตรงนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆนะครับ เราก็สามารถทำความสะอาดตัวกระบอกตัวนี้ได้นะครับ ผมจะใส่กลับไว้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็เหมือนถอดให้เราดันเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วกดลงไป แค่นี้ก็จะล็อกแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการใช้งานตัวหัวแร้งดูดตะกั่วนะครับของยี่ห้อ YIHUA ก็วิธีการใช้งานถอดง่ายนะครับ ไม่ยากก็เหมาะสำหรับนัก DIY ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ